ຄືຫົງພີ່ນ້ອງ ບ່າວເພີນຫາກໍເຄີຍເຫັນຫົງ ເປັນຄັ້ງແລກເລີຍທີ່ບ່າວເພີນເຫັນຫົງເນາະ ເຫັນຫົງຕົວເປັນໆເລີຍ ຫົງດຳ ມີຫົງດຳ ຫົງຂາວ ນົກຍູງ ນົກຍູງຕົວແມ່ຕົວຜູ້.
โอ้โห นกยูง สวยงาม ขนสวยงาม สวยงามขนาดเลย เคยเห็นแต่ในสารคดี ในรูปเนาะ ไม่เห็นตัวจริง ตัวใหญ่ขนาดเลย ตัวใหญ่ตัวยาวเนาะ โอ้โห
ไก่ฟ้า
โอ้ ไก่ฟ้าคือมางามแท้พี่น้อง
งามคักนี่ สมชื่อไก่ฟ้าอยู่ดอก งาม โอ้ ลาบใส่กับหมากลิ้นฟ้านี่
โอ้ พี่น้อง ตัวนกยูงตัวผู้นี่สิเป็นตัวสีน้ำเงิน สีฟ้าเนาะ ตัวแม่ละสีสันสิบ่ค่อยสวยงาม ตัวผู้นี่สีสันสวยงามกว่า ตอนแรกบ่าวเพลินคิดมาตลอดว่ามันเป็นหอน ออกมาที่จริงแล้วมันเป็นขนพี่น้อง <laughs> โอ้โห หาก็เห็นตัวจริง ตัวเป็นๆ เลยแล้วนี่ นกยูง แต่ว่าบ่เห็นตอนลำแพนพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ตอนลำเพลิน <laughs> ลำเพลินก็คือบ่าวเพลิน ลำแพนคืออ้ายของบ่าวเพลินนั่นเองเนาะ อยากเห็นตอนลำแพนเด้ คือสิงาม ตัวผู้สิงามเนาะ ตัวผู้สิงามกว่าตัวแม่ ตัดภาพมาทางนี้ก็มีไก่เลยพี่น้อง ไก่ป่า ไก่ตระกูลไก่ป่า ไก่ต่อ เขาเจ้าเลี้ยงไว้ โอ้ หลายตัวขนาดเลย หลายผู้ขนาดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัว เจ็ด โอ้ มีแต่ไก่ป่า ตัวกินมด บัดเห็นในสารคดีตัวน้อยๆ พี่น้อง บัดมาเบิ่งตัวจริงแล้ว บ่ได้น้อยเด้นี่ ตัวบักใหญ่ๆ โอ้โห ลิ้นมันยาวเด้ เหมยเก่งตัวนี้นะ ลิ้นยาว อุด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 
เข้าไปตรงนี้
สมัยนี้เขาบ่ฮ้องดอก
ฝันบ่ฮ้องแล้ว มิดแล้ว ปี๊ดปี๊ดปี๊ด ตัวยังมากิน
ตัวที่นี่
ตัวนี้
โอ้โห ฮ้องดังเนาะ โอ้โห เสียงสิงโตพี่น้อง บ่าวเพลินคิดว่าฮ้องคือแมว มันบ่ได้ฮ้องคือแมวเด้ สิงโตมันฮ้องอุกๆ เลย โอ้โห เสียงดังขนาดเลย ปาติโท โตใหญ่ขนาดเลย
เพื่อน
คือเห็นตัวเดียว
คือมักใส่เกิบปะน้อยมันอันใหญ่กว่านี่บ่มี
มันบ่มีเพราะมันมีแต่เบอร์9ครึ่งนี่
อันนี้รุ่นของพ่อนี่ก็บ่มี
เบอร์ เบอร์ 10บ่มี โอ้โตใหญ่ขนาดเลยสิงโต
เนี่ยใหญ่สุดได้ซ้ำนี่
ใหญ่สุดแล้ว โอ้สิงโตขาวเนาะนี่เนาะ
ก็จังว่าสิงโตขาวว่าไปเบิ่ง
โอ้ สิงโตขาว พอได้มาเห็นตัวเป็นๆเห็นตัว
โอ้ นี่มันลงไม่กินอัน
เป็นๆเห็นตัวจริงโตบ่ได้น้อยเด้นี่
บ่น้อยแล้ว
พอสมพอแล้วมันยังกินคนได้เนาะ
มันฮ้อน มันฮ้อนตัวอันตัวพุ่นตัวใหญ่ๆทั้งสิใหญ่ตัวบ่ตัวแดงๆ
โอ้โห <laughs> เสือนอนกินบ่นี่ ตัวไฮยีน่าพี่น้องบ่เพิ่นหาก็เห็นตัวเป็นๆตัวจริง บ่ได้น้อยเด้ไฮยีน่านี่บ่เพิ่นคิดว่าตัวซ้ำหมา มาเบิ่งแล้วตัวจริงนอนหงายท้องปังง่างอยู่ แบบเดียวกันเลยกับในสารคดีเนาะ บ่เพิ่นคิดว่าตัวน้อยๆบ่ได้น้อยเลย ตัวบักใหญ่ๆโอ้ตัวนอนหงายท้องนอนอาบแดดอยู่ ตัวไฮยีน่า เคยเห็นแต่ในสารคดีเนาะ เห็นตัวจริงเสียงจริงกับบ่ได้น้อยเลย โอ้ตื่นตาตื่นใจขนาด มาเบิ่งสิงโตพี่น้อง โอ้โห แมว
อืม
แมวแมวแมว แมวใหญ่พี่น้อง แมวใหญ่สามตัวหนึ่ง สองสาม โอ้ตัวบักใหญ่ๆก็
ตัวนั้น
สมพอแล้วมันจะกินคนได้เนาะ มันกินคนได้เลยด้วยนี่ลุดเข้าไปนี่เรียบร้อยเลย เข้าไปอยู่ในนี่เรียบร้อยเลยมันงับคอเลยพี่น้องเอ้ย
มันจึงหาย
โอ้ตัวสุดยอดเลย ตัวแมวใหญ่ มาเดี๋ยวเพิ่นให้เบิ่ง ตัวนั้นไปแห้งห้องดังเลยเนาะ โอ้สิงโตตกมัน สิงโตตกมันมันห้อง โอ้มันบ่ห้องคือแมวเนาะ <laughs> คิดว่ามันห้องคือแมวแมวแมวบ่แม่นเด้
มันจะข้ามไปฮะ ต้องตามตัวนั้นนะแต่ว่าเราปล่อยให้มันไป
มันห้อง โอ้ห้องบักดังๆ ลึก สิงโต สิงโตนำโชค โอ้ คำรามก้องดังไปทั่วคือก้องไปทั่วบริเวณนี้เลย ก็สมกับเป็นเจ้าป่าเลยพี่น้องเลย
เขาเรียกว่าเจ้าป่า ป๊าดโถ เบิ่งแต่มันฮ้องเบิ่งมันคำรามมันก็เป็นตาย้านแล้ว
โอ้ทางฝั่งนั้นก็มี
โอ
มันคำรามใส่กัน
้
มันจะตีกันนี่ไง มันจะกัดกัน
เบิ่งมันคำรามอะ
บ่ได้แท้คนนครพนม
โอ้ ตกใจหมด อันนี้เสือ ตัวเสือ ตัวเสือ โอ้โหตัวนั้นยังไงพุ่นนอนอยู่พุ่น โอ้ตัว ก็เห็นเสือครั้งแรกเลยในชีวิตได้เห็นเสือแล้วมื้อนี้ มีบุญตาแล้วพี่น้อง มีบุญวาสนาได้เห็นเสือแล้วมี อันนี้เสือโคร่งบ่
แม่น
เสือโคร่งเสือเอเชียเนาะอันนี้เนาะ
คันเสือดาวก็ร้อยกว่านี้ แม่น
เสือโคร่งเสือใหญ่เสือในตำนานเสือในนิทานก็อันนี้เลย
ก็พูดแล้วคันมันใหญ่ก็รุ่นตัวมันห้องคือ
โอ้โห ยาวเนาะ ที่เขาเจ้าบอกว่าเสือยาว8 ศอกอันนี้เลยเนาะสมัยก่อน
เสือสมิง
เสือยาว8 ศอกอันนี้เราเคยได้ยินแต่ในนิทาน
อันนี้ละ
มันกินงัวอันบ้านเฮาอีโป้ยมีโอ้ยว่าเล่าบันฟัง มันอัน ลากงัว
มันก็สมัยแต่กี้ก็สิคนแปดศอกนั่นล่ะ
โดยคนแปดสักว่าเสือยาว8 ศอก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มาย่อลงน้ำข้น
เนาะ โอ้คือมานอน สบายใจเสิร์ฟแท้เจ้านี่พญา โอ้โห
ขี่รถเข้า
คือแมวเลยเนาะ คือแมวเลยแต่ว่ามันตัวใหญ่
คันซุ่มเขาเจ้าบ่ย่างเขาเจ้าก็บ่ได้ถ่ายรูปหรอกเขาก็เป็นจังซี่ซื่อ
มันมีลาย โอ้เบิ่งเสือเบิ่งสิงแล้วก็มาเบิ่งจระเข้น้ำจืดพี่น้อง จระเข้กับบ่เคยเห็นได้พอเพิ่นกัน ยังบ่เคยเห็นเลยในชีวิต
โอ้โห
ใส่เห็นบ่
เด็ก
คันเห็นก็สิแม่นครั้งแรกเลย โอ้โหปฏิโท
โอ้โหนอนเต็มเลย
นอนอาบแดดอยู่
เอ้า มันไม่มีน้ำมันบ่มีน้ำพี่น้อง
นอนอาบแดดอยู่เด้
เอามาปิ้งคักๆถ้าเจียวปลาแดกใส่
<laughs> เอามาปิ้งทาเกลือเนาะ
ถ้าเจียวปลาแดกใส่หอมๆแซ่บนัวเลย
จับได้บายได้
จับต้องใบได้
แต่สิขาดบ่
อันนี้ก็คือโซนฮิปโปเนาะพี่น้อง ฮิปโปโปโตมัสแคระ ความหมายก็คือฮิปโปน้อยนั่นเอง อยู่เสไรเนาะฮิปโป คือบ่เห็น อยู่ทางใด อยู่ทางนี้ป่ะ ໃສ່ຮິບໂປ โอ้ อยู่พุ้น <laughs> โอ้ อยู่พุ้น นอนอ่างล่างอยู่พุ้น ฮิปโปโปเตมัสแคระ ฮิปโปน้อย ฮิปโปแคระ พุ้นอยู่มุมพุ้น สองตัวนอนกองกันอยู่
เป็นแก้ว ไปต่อแก้ว
อยู่ไสตัวเมียแคท เคยเห็นในสารคดีตัวเมียแคทอยู่ไสเนาะ
มันเป็นตัว
อันนี้ สุนัขจิ้งจอกทะเลทราย อยู่ไส หามึงดู
จิ้งจกแดง
บ่เจอพี่น้อง สงสัยยังเข้าไปอยู่ในเลือบหินพุ่น สงสัยยังเข้าไปอยู่ในพุ่นบ่เห็น
บ่มีหยังเขาปิดปรับปรุง
แต่
Yeah.
สมพอท่าสันเขาปิดปรับปรุงบ่มีหยัง โอ้โห ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปตัวใหญ่ อยู่ใส่นอฮิปโป โอ้โห อยู่นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ขนาดเลย ปานสร้าง ซ้ำสร้างเลยพี่น้อง
เคยเห็นไหมล่ะ
เห็นเพื่อนเฮาบ่น่ะ
เพื่อน
พุ่นน่ะ
คุณไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้
โอ้ ป่านสร้างพี่น้อง โอ้ ซ้ำสร้างเลยเนาะ ที่เรียกว่าตัวใหญ่ ฮิปโป
ผมเห็นในสภาพแบบนี้
โอ้ เอาไปปิ้งทาเกลือเลยเนาะ ปิ้งทาเกลือจ้ำเจียวพี่น้องเลย
เขาสิปิ้งอายก่อนว่า
คือสิแซ่บอยู่ โอ้ ดงอีแรง เข้ามาดงอีแรงแล้ว โอ้โห กวาง กวางตัวเป็นๆ
กวางไม่มีเขา
กวางตัวเป็นๆเลย
เคยกินแต่สมัยมันบ่มีเขาเลี้ยง
คงสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอามือปิ้งทาเกลือนี่
แซ่บว่าอันนี้อย่างบ้านแกะลาสี แกะแกะ
แบะ
บ่แบะ
แพะ โอ้ เอากินกินกิน เอาไปกิน
เบิ่งน้องไวกิ้ง สัตว์นำ โอเค
หมดแล้ว
โอเค
หมดแล้ว หมดแล้ว
ไปย่าง
โอเค สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเลยเนาะ บ่าวเพลินก็ได้ไปเบิ่งอันสัตว์มาหลายบ่อนละ ก็คือก็เห็นมาหลายอย่าง <laughs> อันเต่าก็เห็นในทีวีก็เห็นตัวน้อยๆ บัดพอมาเห็นตัวจริงแล้วตัวบักใหญ่ๆเนาะ คือกวางนี่ บ่าวเพลินคิดว่าตัวน้อยๆ พอไปเห็นตัวจริง
ตัวใหญ่บ่อยู่หั่นมีตัวใหญ่บ่
ตัวสูงที่ นี่
หาตัวแม่นบ่
โดยตัวอันฮิปโปก็คิดว่าตัวน้อยเนาะ มาเบิ่งแล้วตัวส่ำช้างเลย <laughs> ตัวอีส่ำนี้แหละ
คุณ เขาว่า
ส่ำก้อนหินนี่แหละ
อันฝูงใหญ่ๆน่ะเขาบ่เปลียงท้องทายน่ะเขาปิดไว้
ฮิปโป เลย
เป็นว่าหลวง
ก็คือบ่าวเพลินก็สิได้อำลาพาจากแล้ว บัดนี้บ่าวเพลินก็สิได้กลับแล้วเนาะ บ่าวเพลินก็ต้องขอขอบคุณขอบใจพ่อบุญธรรมเพิ่นพาบ่าวเพลินมา พ่อฮักพ่อแพงพาบ่าวเพลินมา
บอกว่าเธอมาหน่อยวัน
บ่าวเพลินก็ต้องขอขอบคุณขอบใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพลินก็ตื่นตาตื่นใจหลาย ประทับใจหลายที่ได้มา แล้วก็ได้มาเจอได้สัมผัสสัตว์ป่าที่ว่าเราบ่เคยเห็น อยู่แต่ต่างทวีป อยู่ต่างประเทศ อยู่บ่อนอื่นก็มี เอามารวมกันไว้อยู่บ่อนเดียวเลย เสือ ช้าง สิงโตก็มีพี่น้อง แต่ว่าช้างยังบ่ทันเห็น แล้วก็ยังยีราฟ บ่าวเพลินก็สิไปเบิ่งอีกย้อนหลังในยีราฟเนาะพี่น้องเนาะ โอเค สำหรับมื้อนี้บ่าวเพลินก็ต้องขออำลาพาจากแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้สบายดีพี่น้อง สบายดี
เอาวันนี้ไป อ่าน
นะฟาด
โอ้ดังขึ้นดังขึ้น
เล่าลำด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ โอ้ ดัง โอ้แห้งดัง
รูปดังๆแล้วให้หนูไปรูปต่อเนี่ยให้ทำท่าดังๆ
ให้รู้แม่ อันที่เข้าเจ้าเฮ็ดอันนั้นใหญ่ๆแม่สูงๆอันตาเข้าเจ้าเอาโต๊ะมาให้เนาะเข้าเจ้าก็ว่า แต่พอตื่นมาเพราะมีผู้รูปดังตาก็รูปดังน้อยๆพอจอ
มือกิ้งลองมึงดู มือกิ้งลองมึงดู
เอาล่องเหมือนทุกคนดูตีเอามือตีก็ได้
เหมือนกิ่งลองดู
พระเจ้าว่าบุญ อันอยู่คำถนน
แกดังแก
อันที่แตกๆอัน
บ่ได้แล้ว
มืออุ้งมือเป็นยังไงคือรูปดังแท้
นั่นดิ
บ่ดังเลย
ถ้ามือมีกรรมมันตากบาด
อุ้ยบ่แม่นเด้ค่ะกากบาทเพิ่นว่ามีบุญเด้
มือตาบ่คือโมเห็นบ่กายคอ
ฝ่ามือมี
ลูกทางนั้น
อีก อาจารย์หมอเขา
อันแล้ว
ทางนี้
ตัดเขาก็ว่าเป็น
ดวงดีจังนั้นกากบาท
เลขจักเทีย
ถือแม่น
มันจะตี
ไป
แห้งๆดังขึ้นดังขึ้นเลยเด้
บ่เห็น
<laughs>
แม่นแล้วพอเว้าหยังมีแต่พากันคิดเด้อ
เดดังแล้วเด้